สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมมาคอนเช้าแต่ว่าได้ต่อคอนบ่ายครับพี่น้องครับ มีภารกิจนิดหน่อยครับวันนี้ <laughs> ภารกิจนิดนึงครับผม ต้องใช้ ฝีมือเชิงช่างกันสักนิดหนึ่งครับวันนี้เนาะ ก็มานะครับแถว ป่าตีนภูเหมือนเดิมแหละครับพี่น้องครับนะก็อาศัย ช่วงนี้แหละนะครับ ได้มาอาจารย์ใหญ่ผมเนี่ยปวดหัวเลยวันนี้ นะครับโอ้ดูหน้าเขาหน่อยสิ เอ้พ่อ เหมือนเดิมไหมนี่ <laughs> เหมือนเดิมอยู่นะครับผมยิ้มทำไมยิ้มแย้งๆวันนี้ <laughs> ทั้งร้องไห้ทั้งอะไรนะครับผม
ขาดรถ
อ้าว มันคืออะไรนะครับผมวันนี้ร้องไห้ออกมาสองต่อนะครับ ตัวเดิมเนาะเพราะเมื่อวานเนาะทีมชุดเดิมไหมนี่
ไม่ไอ้ฟ้าประธานกับไอ้ฟ้าขึม
โอ้ฟ้าทางกับฟ้าครึ้ม
มันขึมจะไม่ขึมจะบอดก็ไม่รู้วันนี้
ครับผมครับผมอ้าวโอเคครับขออนุญาตนะครับพรางพระเนียดไปก่อนนะครับครับนี่อีกหนึ่งท่านครับอาจารย์แหลมสวัสดีครับผม
อะไรครับสวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้ทำไมเหงื่อแตกยังเร็วจังวันนี้
ออกกำลังกายนิดหน่อย
<laughs>
ผ้าพัดผ้าพัดเอากำลังกายจักหน่อยสิละ
นะครับป้าพ่อบัตรออกกำลังกายนิดนึงนะครับพ่อบัตรก็ภูมิใจนะครับวันนี้นะครับนกสองต่อด้วยนะครับมีพลังวังชา
แม่นะ
นิดนึงนะครับเนาะ
ลองพุ่มผู้เฒ่าว่าจิเตะกับพี่ดังวะ ก็จะมีกำลังวะนะ แต่บ่พันบ่พัน
ไม่ผ่านเนาะ
บ่พันบ่พันบ่พัน
กินข้าวหมดกระติบหนึ่งครับคนเดียวพ่อบัตรนะครับ ทดสอบพละกำลังนิดหนึ่งครับผมโอเคครับวันนี้ก็มาแถวไหนจ่าแหลมบ้านนา
ทดสอบทดสอบ มันหน้ามันหน้าครับ
ครับ
แต่ผมก็
บ้านนาเหมือนเดิม
บ่เคยมาหรอก
ครับ
มานี่ผมบ่เคยมาเทียบ่เคย
ครับอาศัยว่าเดาเข้ามานี่แหละเพราะไม่เคยมานี่แหละครับผมได้ใช้กำลังกันนิดหนึ่งวันนี้
เดา แม่นใส่กำลัง
ครับผมโอเคครับพี่น้องครับ
ครับ
พลางพระเนียดกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอากาศก็ไม่ค่อยร้อนครับวันสองวันนี้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นแม่นครับ
อากาศดีอยู่ครับพี่น้องครับ
ตอนนกก็พอได้อยู่
ครับไม่ร้อนมากนะครับเอาโอเคครับประหยัดไปพรางพระเนียดก่อนแล้วกันนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีนะครับตอน5 โมงเย็นเลยครับพี่น้องครับเอาอีกแล้ววันนี้นะครับผม มาดำนาแก่นอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> ต้องยอมรับครับช่วงนี้นะครับนกจริงๆไม่ได้อยากเอานกใหม่มาเล่นนะครับช่วงนี้ นะครับเพราะว่ามันกินยากนะครับต้องยอมรับเลยนะครับขนาดนกเอานกต่อมาก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ50-50เลย นะครับ อันนี้ตัวเอาเจ้าออยมาครับพี่น้องครับ เอามาตัวเดียวเลยนะครับผมทีมงานก็ยังไม่มานะครับผมยอมรับสภาพผมรู้สภาพเลย นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงก็คงต้องรอนะครับต้องรอทีมงานก่อนนะครับว่าจะ มีแต้มหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับหายกันหมดเลย ฮะ <laughs> ผมก็มาจากตรงนี้แหละครับใกล้ๆนี่แหละนะครับ แต่ก็ทิ้งนกไม่ได้ครับผมโอ้เหยี่ยวนะครับเหยี่ยวเยอะมากนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ยังไม่เคยมาเหมือนกันเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับผม เนาะ ก็คิดว่ามันน่าจะมีที่ต่อนั่นแหละพี่น้องครับ จริงๆไปฝั่งนู้นแต่ว่าโอ้โหบ้านคนเพียบเลยครับพี่น้องครับ นะเลยหนีมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่แต่เจ้าที่ เจ้าทางเขาไม่อยู่ครับตรงนี้ <laughs> โอเคครับยังไงเดี๋ยวรอ ดูรอลุ้นนะครับกับทีมงานนะครับว่า จะมีแต้มนะครับอะไรหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เจอของดีนะครับเจอของดีหลายตัวอยู่นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นริวนะ ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ยังไม่มีสักกุกเลยนะครับผมต้อง เดี๋ยวรอรอบหน้าก่อนนะครับค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ รอดูทีมงานครับผมเผื่อมานครับ ครับก็ทีมงานก็เริ่มมาแล้วครับพ่อควรก็ มาสมทบนะครับผมวันนี้นะครับท่านติดธุระนะครับแต่ว่าเห็นว่า เจอเจ้าที่แรงเหมือนกันนะครับจะเป็นยังไงไม่ทราบเอาพ่อควรสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ยังไม่ได้เอานกลงนะพ่อ
มาบางนี่ละบางใบนี่ละ
มาช่วงบ่าย เป็นยังไงนะพ่อไปเจอเจ้าที่แรงยังไงนะพ่อ
เขาว่าบางหันบ่ให้ไปต่อนกต่อไก่มันเป็นไห้เป็นเดินไห้ดอกก็บ่ได้เป็นบ่เป็นป้าดอก
ครับ
ก็คิดว่ามันเป็น ป้าไห้จังซี่ก็ว่ามันสิบ่พี่ผู้แพงเนาะ
ครับ
ก็ไปค้างไว้ก็บ่ทันนั่นดอก
เขาตามมาหรือเปล่าทีนี้
ตามมาถาม
ครับแล้วยังไงทีนี้เขาบอกว่าห้ามต่อหรือเปล่า
มองสายไงห้ามต่อนกกับต่อไก่ดอกครับท่านว่าโอ้ยบ่ฮู้จักแล้วขอโทษหลายๆเด้อก็วางเสียเนาะ
ครับครับครับ
เขาก็ว่าบ่เป็นหยังดอกครับเดี๋ยวบัดรุ่นที่บ่ได้มาต่อกันฮู้จักว่าแพงกันดอกก็เลยวางซี่บ่เป็นหยังดอกบ่ได้ว่าหยังกันดอก
ครับผมครับผม
เป็นไหน
เอา ก็เอ้าทีมงานมาแล้วครับอาจารย์แหลมก็มาแล้วนะครับโอ้โห วันนี้พระธุดงค์นะครับมาแล้วครับผม <laughs> ยังไงไหนล่ะนก โอ้ไม่มีนกนะครับมีแต่อยู่ในประเทศ <laughs> ทำไมวางแรงยัง นะเหลือพ่อควรยังไม่เอาลง
บ่ยังว่าสิลงไปเอาอยู่นี่
รอสักหน่อยนะพ่อเนาะ
งั้นบ่รอแล้วก็ไปเอารถแล้วมันบ่ดีแล้วมื้อนี้
โอ้
<laughs> บ่มีกระจิกกระใจแล้ว
โอ้ครับครับครับ
แล้วบางครั้งมันก็แพง
เขาห่วงที่เขาห่วงที่ครับพี่น้อง
ก็บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ได้ไป
เราไม่ได้เคยคือเราไม่เคยมาครับแล้วเราก็แปลกที่แปลกที่แปลกทางครับเนาะ
ใส่
โอเคครับโอเคครับ
ตายแล้วเสียงอ่างกูไปเอาแล้วน้องอ่างมันมาแม่นเรา
<laughs> เลยละเฮ้ยอาจารย์แหลมวันนี้เรา เสียงเล็กวันนี้โอ้โหลากวันที่สองเป็นไง มีนกเข้ามีอะไรไหม
บ่ผมไปขึ้นไปเอาดิบ่มีนก
ครับ
ไปมีนกสองคู่
ครับ
เขาเสียงที่เรียกจักไปใส่คนเลยเหงาลงมาใส่นี่เลาะ เชี่ยวพอบัดบ่เสียง ขันอยู่ ได้บุ
ครับครับ
แต่ว่าบ่นั่นเลยนก
ก็เลย
นั่น
ไม่มีแต้มเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยมาเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แมน
โอ้ถือว่า
มันลงมันเด้
ควรเจอเจ้าที่แรงอยู่นะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรให้กินนะครับผม
ประมาณ
มีแต่โอวัลตินนะครับโอวัลตินเดี๋ยวจะเอาเข้าในพระไออยู่ที่วัดให้ ขอพระให้นะ
ไม่เอาแล้วก็เกี่ยวหมดละ
นะ เอาโอเคครับเดี๋ยวรอทีมงานก็คงจะประมาณนี้แหละพี่น้องครับซึ่งเราไม่เคยมาถือว่ามาดูหมายไว้ก่อนครับพี่น้องครับ
แมน แมนแมน บ่คืออยู่ว่าแมนอีกหรอกทางนี้
นะ
คืออยู่ว่าแมนอีกเท่าไหร่ ไปทางคุณไปทางคุณดีกว่า
ครับครับครับ
ซอยดีบ่ต้องเขามาไกลเลยเขา
ครับก็ควรก็นะครับไปเอานกมานะครับ เห็นว่ามีแต้มอยู่นะครับผม แต่ว่า ลายคอยังไม่ขึ้นนะครับ กำลังขึ้นโอ้เป็นนกเด็กนะครับ เป็นไงพ่อกำลังขึ้นเลยพ่อ
พอแม่นบินดอกสองตัว
โอ้ ครับครับครับโอ้แสดงว่า ตัวพ่อกับแม่อันเห็นอยู่
เห็นอยู่มันเอา
นะครับ
เดี๋ยวไปคือสั้นก็คือมีอยู่ตรงหนึ่งคือยังไกลอยู่รอนั่นวะสัน
ครับครับครับ เป็นนกเด็กนะครับ
เฮ้ย
คอนบนนะครับเรียบร้อยนะ
จะตาย
<laughs>
เก่งเนาะ
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ครับ
แม่อยู่แต่ว่า มันพอมันเสียงดีๆกันเจียนหองๆไหม
เสียงอะไรนะพ่อได้ยินเสียงพบ
พอมันเสียงกลางห้องๆหรอก
โอ้ เสียงกลางห้อง
แม่น เสียงกลางห้อง
ครับผมโอ้มาคอนบ่ายก็
โอ้ย
โอเคมาสัมผัสดูหน่อยเป็นยังไง
กำลังสิออกแล้วเม็ดข้อออกน้อยเดียว
เริ่มแล้วครับเริ่มจะออกแล้ว
เอ้ยนกผูละ โอ้ย เดี๋ยวละเป็นที่
น่าจะเป็นตัวพ่อมันเนาะ
น่าจะเป็นพ่อกับแม่มันออกอยู่ล้อกันนะล้อค้อนล้อสั้นเนี่ย
<laughs> โอ้แสดงว่ามันยืนเฝ้าเลย
คำแม่นมัน
ครับ
คำแม่น สองนาอาจจะมีแพ็คของเราเดี๋ยวเบิ่ง
อ๋อ ครับ
เออ
แสดงว่าจับตะเกียบดูหน่อยเป็นไง เช็คดูหน่อยเบื้องต้นแต่ว่านกตัวใหญ่อยู่
โอ้ยแน่นติ๊ก ที่เลยวะแข็งแน่นติ๊กเลย
ครับครับครับ
ตัวผู้ละ คือนกสองกุกเนาะ หัวไหม
ปากยาวๆครับปากยาวๆครับผม
อันหัวจะตัดจริงไหม นี่ก็เป็นแต้มเพื่อเราละ
โอเคครับผมถือว่า มีหนึ่งแต้มนะครับแล้วนกอีกตัวหนึ่งเป็นไงพ่ออยู่ที่เขาอยู่ใช่ไหมตอนนี้เนี่ย
พุ่นแล้วยุบพุ่นแล้ว
ฮะ
ยุบพุ่นแล้วยุบกลางให้เขาพุ่น
เอา
มันไม่ได้ว่าใส่ในดอนในทีนั่นเลยสมุนกลางให้ยุให้พุ่นไหม
ครับ ตอนที่เขาว่านี่คือได้วางพะเนียดหรือยังนี่
โอ้ยว่างแล้วพอมาสอดพี่แล้ว
โอ้เขาเลยตามมาเหรอพ่อ
เอา เขาเห็นรถเขาเลยตามมา
โอ้โห
ถามหน่อย
ครับครับ
เขาว่ามาต้อนนกมองหันว่าให้ต้อนนกตัวไกลตัวขับว่าสันว่า
ครับ
โอ้บ่หูจักแล้วดอกขอโทษหลายๆเลยบัดรุ่นที่บ่ได้นั่นนะดอก
ครับผมอ้าวหมานแล้วครับหนึ่งแต้มอีกตัวหนึ่งครับทีนี้จะหมานอะไรทีนี้ <laughs>
ครับท่านมันละ ไปจอดรอนั่งไปจอดเอา
อย่าเอาพ่อเอานกขึ้นหน่อยสิ
นี่ละ
เอา <laughs> อย่าเรียกนกขึ้น <laughs>
เสียหัวเลยมึงยังวะ เซ็งเลย
เอาเดี๋ยวผมจะเอาพ่อบัตรไปเป็นหน่วย sniper ให้นะครับผมมาพ่อบัตรเร็ว เอ้ยหน่วย sniper ฟันไม่มีนะครับหน่วย sniper ฟันหลอนะครับ <laughs> ในอาวุธดูสินี่เจอ อย่าล้มทับมีดตัวเองล่ะ <laughs>
ไปจอดเอาจักบาทก่อน
โอ้โหนกในป่านี้พี่น้องครับ หลิวตันครับตัวนี้ยังไม่กุกสักกุกเลย นี่ครับ สองตัวครับดูครับนกมันอยู่ใกล้กันครับมันไม่สู้กันเลยเนาะอาจารย์แหลมเนาะ ครับนกไม่สู้กันนะครับนี่ตัวหลิวอยู่นี่ตัวสองกุกอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ
มันเงียบ โอ้
โอ้ โอ้แต่วันนี้มีแต่เสียงดีๆครับพี่น้อง ผมขี่รถมารอนะพ่อควรนะครับซึ่งขี่ผ่านเข้าไปนะครับ <laughs> ขี่ผ่านไปไม่ได้แวะ โอ้เงียบแล้วครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ ครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอพ่อควรอีกเผื่อได้ทีนี้ได้ของจริงทีนี้ลายเม็ดคอเต็ม นะครับ ครับก็มาสรุปคลิปนะครับที่บ้านนะครับผมเป็นไงอาจารย์ใหญ่ผม <laughs> ดูขาครับผม เอาเป็นไงพ่อควรตัวสุดท้ายพ่อ
ฮะ
เป็นไงตัวสุดท้าย
สุดท้ายผมมีหยังไปยังขันโยนเสยอยู่
โอ้ครับมา
นกบ่มาจุดนั้นหรอก
เพราะว่ามา ไปไม่ไกลวันนี้ใกล้ๆบ้านอาจารย์แหลมนะครับก็มาสรุปคลิปที่บ้านอาจารย์แหลมครับ
ไปบาง
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ1 แต้มวันนี้นะครับนกเด็กก็ถือว่า1 แต้มเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมมันกินยากช่วงนี้นกเลี้ยงลูกนี่แหละครับประเด็นหลักเลย
แต่แม่นสองหนาสองท่านน่ะที่แพ็คเลยพอมันอยู่ใกล้ๆนึงไหม ดินดอกใกล้ๆแล้วเนาะ
ดีไม่ดีอาจจะ ขึ้นไปขี่คอนแล้วก็เหยียบแล้วก็ได้นะครับผมไปนอนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับเพราะว่ามันลั่นไปแล้วไง นะครับเพราะว่าคอนบนมันเหมาะนะบางทีมันก็ไปดูลูกมัน นะก็ ประมาณนั้นนะครับเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเล่นแถวๆบ้านนะครับเพราะว่ารู้ชะตากรรมของผมอยู่นะครับว่าเป็นยังไงวันนี้นะครับ <laughs> กินยากเลยดำนาแก่นนะครับผมบ้านเรียกเนาะแถวบ้านเรียกดำนาแก่นนะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม
นกขัน
กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานไปก่อนครับพบกันครับสวัสดีครับจ่าแหลม เซียนใหญ่นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผมเหนื่อยแล้วครับผมนอนแล้วนะครับผมนะวัดอยู่ตรงข้ามก็จะไปส่งที่วัดนะครับสถานที่ว่างพอดีเลยนะครับ